Three, two, one.
ไหมเย็บแผลที่ละลายได้เอง พลาสติกที่ย่อยสลายได้ เคยสงสัยกันไหมครับว่าของพวกนี้ทำงานยังไง ความลับมันซ่อนอยู่ในกระบวนการทางเคมีที่ทรงพลังมาก ๆ ที่เรียกว่า polymerization แบบเปิดวงแหวนครับ วันนี้เราจะมาปลดล็อกเรื่องนี้กัน ลองนึกภาพตามนะครับ โลกที่เรามีวัสดุที่พอใช้เสร็จปุ๊บ มันก็หายไปเองได้เลย อย่างเช่นกล่องพัสดุที่กลายเป็นปุ๋ยในสวน หรือพวกอุปกรณ์การแพทย์ที่ฝังในตัวเรา พอรักษาเสร็จก็สลายไปเองเลย ไม่ต้องผ่าตัดซ้ำเพื่อเอาออก มันสุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ เรื่องที่ว่ามาเนี่ยไม่ใช่เวทมนต์นะครับ แต่มันคือวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยคำตอบของทั้งหมดนี้อยู่ในปฏิกิริยาเคมีที่ชื่อว่า polymerization แบบเปิดวงแหวนนี่แหละครับ มันเป็นกระบวนการที่ฉลาดมากๆ และเป็นหัวใจสำคัญเลยในการสร้างพอลิเมอร์เจ๋งๆ พวกนี้ขึ้นมา โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบเคลียร์ๆนะครับ เราจะมาดูกันทีละสเต็ปเลย มีทั้งหมด ห้า ส่วนด้วยกันก็คือพอลิเมอร์ที่หายไปได้คืออะไร แล้วความลับของความเคลื่อนในวงแหวนมันเป็นยังไง กุญแจ สาม ดอกที่ใช้เปิดวงแหวนมีอะไรบ้าง จากวงแหวนมันกลายเป็นวัสดุที่เราใช้กันได้ยังไง และสุดท้ายเราจะใช้มันสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้ยังไง ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยพอลิเมอร์ที่หายไปได้มันคืออะไรกันแน่ แล้ว ROP หรือ polymerization แบบเปิดวงแหวนเนี่ย มันเข้ามาเกี่ยวได้ยังไง ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ polymerization แบบเปิดวงแหวนหรือ ROP เนี่ย มันเป็นรูปแบบหนึ่งของการสร้างสายโซ่โพลิเมอร์ที่ยาวมากๆครับ แต่แทนที่เราจะเอาโมเลกุลเล็กๆ มาต่อกันทีละตัวเหมือนร้อยลูกปัด ROP จะเริ่มจากโมเลกุลที่เป็นวงแหวนอยู่แล้ว จากนั้นก็ใช้ตัวกระตุ้นเข้าไปเปิดวงแหวนนั้นออก แล้วก็เอามาต่อกันเป็นสายยาวๆ นี่แหละครับคือวิธีการของมัน ทีนี้ก็อาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่า แล้วทำไมอยู่ดีๆ วงแหวนพวกนี้ถึงอยากจะเปิดออกเองล่ะ อะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลังกันแน่ ซึ่งคำตอบก็น่าสนใจมากเลยครับ แรงขับเคลื่อนหลักของมันเลยเนี่ย เราเรียกว่าความเครียดของวงแหวนหรือ ring strain ครับ พูดง่ายๆก็คืออะตอมที่อยู่ในวงแหวนเนี่ยมันถูกบีบให้อยู่ในรูปทรงที่ไม่เป็นธรรมชาติ มันเลยไม่เสถียร นึกภาพตามง่ายๆ เหมือนเราเอาสปริงมาขดไว้แน่นๆเลยครับ มันมีพลังงานอัดแน่นอยู่ข้างใน พร้อมที่จะดีดตัวออกตลอดเวลา วงแหวนพวกนี้ก็เหมือนกันครับ มันแค่อยากจะปลดปล่อยพลังงานออกมาโดยการเปิดตัวเองออกนั่นเอง กระบวนการมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เริ่มจากวงแหวนที่มีความเครียดสูงๆ ซึ่งมันไม่เสถียรเลย พอมีตัวริเริ่มเข้าไปกระตุ้นปุ๊บ วงแหวนก็จะแตกออกทันทีเพื่อปลดปล่อยพลังงานที่อัดอั้นไว้ และสุดท้ายมันก็จะกลายร่างเป็นสายโซ่ยาวๆที่เสถียรกว่ามากๆ สรุปก็คือปฏิกิริยานี้มันเกิดขึ้นได้เพราะผลลัพธ์สุดท้ายมันเสถียรกว่าจุดเริ่มต้นนั่นเองครับ เป็นไปตามกฎของธรรมชาติเลย โอเคครับ พอเรารู้แล้วว่าทำไมวงแหวนมันถึงอยากจะเปิดออกคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเปิดมันได้ยังไง ในทางเคมีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วิธีเดียวนะครับ แต่มันมีเหมือนกับกุญแจหลักๆ อยู่ สาม ดอก ที่จะใช้ไขวงแหวนเหล่านี้ได้ กุญแจ สาม ดอกที่ว่าเนี่ยก็คือตัวริเริ่มปฏิกิริยา สาม แบบครับ แบบแรกคือแบบ cationic ที่ใช้ตัวริเริ่มเป็นประจุบวก สอง คือแบบ anionic อันนี้จะใช้ตัวริเริ่มเป็นประจุลบ และสุดท้ายแบบ coordination อันนี้จะใช้สารประกอบโลหะ ซึ่งจะให้ความแม่นยำสูงมาก แต่ละแบบก็จะใช้วิธีจู่โจมวงแหวนไม่เหมือนกัน แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันด้วยครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนะครับ ลองดูตารางนี้เลย เราเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆเลยครับว่า cationic ก็เหมือนกุญแจประจุบวก anionic ก็คือกุญแจประจุลบ ส่วนแบบ coordination เนี่ยอันนี้เจ๋งสุด เหมือนเป็น master key เลยครับ เพราะมันควบคุมปฏิกิริยาได้แม่นยำมากๆ เอาละครับมาถึงส่วนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้ว พอเราเปิดวงแหวนได้แล้ว แล้วไงต่อ เราเอาสายโซ่พวกนี้ไปสร้างเป็นอะไรได้บ้าง มาดูกันครับว่ามันจะกลายเป็นวัสดุสุดเจ๋งอะไรในชีวิตจริงของเรา วัตถุดิบตั้งต้นของเราหรือโมโนเมอร์แบบวงแหวนที่ใช้กันบ่อยๆใน ROP เนี่ยหลักๆ ก็จะมีอยู่ สาม กลุ่มครับ คือพวกแลคแทมแลคโทน แล้วก็อีเทอร์แบบวงแหวน ซึ่งเจ้าวงแหวนตั้งต้นแต่ละแบบนี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดเลยว่าโพลิเมอร์ที่ได้ออกมาจะมีหน้าตาและคุณสมบัติเป็นยังไง มาดูตัวอย่างแรกกันเลย เริ่มจากวงแหวนที่ชื่อว่า epsilon caprolactam พอเราเปิดวงแหวนนี้ออก สิ่งที่เราได้ก็คือไนลอนหกครับ ใช่แล้วครับไนลอนที่เราคุ้นเคยกันดีในเสื้อผ้า พรม หรือแม้แต่ชิ้นส่วนรถยนต์ที่ต้องการความแข็งแรงทนทานสูงๆ ทั้งหมดนี้มาจากวงแหวนเล็กๆ นี่แหละครับ ต่อไปถ้าเราเปลี่ยนมาใช้วงแหวนที่เรียกว่าแลคโทน พอเปิดวงแหวนนี้ออกมา เราก็จะได้โพลีเอสเทอร์ครับ และโพลิเมอร์ที่เป็นดาวเด่นของกลุ่มนี้เลยก็คือ PLA หรือ Polylactic Acid ซึ่งนี่แหละครับคือพลาสติกชีวภาพที่ใช้ในเครื่องพิมพ์สามมิติ หรือบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ พูดง่ายๆก็คือเรากำลังสร้างพลาสติกที่ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดกาลนั่นเอง และสุดท้ายนะครับ จากวงแหวนที่ดูธรรมดามากๆ อย่างเอทิลีนออกไซด์พอเราเปิดมันออก เราจะได้โพลิเมอร์ที่ชื่อว่าโพลีเอทิลีนออกไซด์หรือ พี อี โอ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้งานได้หลากหลายแบบสุดๆไปเลยครับ ตั้งแต่ส่วนผสมในผงซักฟอก ยา ไปจนถึงสารเคลือบต่างๆ เป็นโพลิเมอร์ที่เก่งรอบด้านจริง ๆ พอเห็นตัวอย่างทั้งหมดนี้แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ แล้วทั้งหมดนี้ทำไม ROP ถึงมีความสำคัญมากๆกับโลกของเรา กับอนาคตที่เรากำลังจะสร้างขึ้น เหตุผลที่ ROP มันสำคัญมากก็เพราะว่าอย่างแรกเลยมันเป็นวิธีหลักเลยครับในการสร้างโพลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ซึ่งดีต่อโลกของเรามากๆ อย่างที่ สอง มันทำให้เราสร้างวัสดุทางการแพทย์ที่ล้ำสมัยได้อย่างไหมเย็บแผลที่ละลายเอง หรือระบบนำส่งยาเข้าสู่ร่างกาย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ เราสามารถควบคุมการสร้างโพลิเมอร์อย่างแม่นยำมากเหมือนเราสั่งได้เลยว่าจะเอาโมเลกุลหนักแค่ไหน คุณสมบัติแบบไหนเนี่ยแหละครับที่ทำให้ ROP มันทรงพลังมาก เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าศักยภาพของมันยังไปได้อีกไกลมาก แล้วก็น่าคิดนะครับว่าในอนาคตการเปิดวงแหวนโดยวิธีนี้จะสร้างสรรค์วัสดุอะไรใหม่ๆ ที่จะมาปฏิวัติโลกของเราได้อีกบ้าง